ฟงเฟย Channel เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวมาม่าต้มยำกันนะคะจำคลิปมาม่าต้มยำที่น้องรีวิว อันที่แล้วได้ไหมคะ ใช่แล้วครับวันนี้แหละครับ แต่ว่าวันนี้น้องไม่ได้มาคนเดียวนะคะโอ้ยก็เกยเชียง
มาแล้วครับผู้ช่วยมาแล้วครับ
ผู้ชายคะ
วันนี้เราจะมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อเจ๊ใหญ่ ไม่ง้อน้ำร้อน ไม่ง้อเตาแก๊ส ไม่ง้อไมโครเวฟนะครับ ก็ น่าจะเหมือนหม้อไฟของจีนที่เราเคยรีวิวกันมานะครับ
ใช้อันนี้ก่อนป๊าป๊าอันนี้
ก็คือ
ทำอันนี้
ใส่น้ำลงไปแล้วในนั้นก็น่าจะมีตัวอะไรสักอย่างที่ทำให้หม้อมันร้อน
นี่ครับเพื่อนๆนี่เขามีแบบอยู่
ได้ของอันนี้มาจากร้านป้าปุ๋ย ถ้าใครอยากรู้ว่าป้าปุ๋ยคือใคร คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ว่าป้าปุ๋ยคือใคร อันนี้เราได้มา3รส รสต้มยำกุ้งแซ่บ รสพริกเผาสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับ แล้วอีกรสหนึ่งรสอะไร รสชาบูน้ำดำ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำทุกรสเลย ลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อยากทำชาบูน้ำดำก่อน
อยากทำชาบูน้ำดำก่อนเหรอ โอเค อันนี้นะครับ เหมือนกับของจีนเลยก็คือเป็นถุงทำความร้อนนะครับ อันนี้เป็นถุงทำความร้อน แล้วก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุง สาหร่ายนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เติมน้ำลงไประดับน้ำที่เขาให้ไว้นะครับ
เย้
แต่แล้วเราก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้ รอเวลา ระหว่างรอนะครับ เราก็มาทำ
อันอื่น
อันอื่น
ช้อนส้อม เฮ้ยอยู่ดีเริ่มเดือดแล้วอ่ะ
เฮ้ย อันนี้น่าจะสุกแล้วแหละ ไหนดูซิ
เฮ้ยร้อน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 
ร้อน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  คงร้อนยังไงอ่ะ คงยังไม่ได้โดนเลย
ร้อน
เอ้ย ตกใจหมด น่าจะสุกแล้วนะครับ อันนี้กินได้ ให้น้องฟงชิมดูว่า
ร้อนต้อง
อันนี้รสชาติเป็นยังไง
ไปเอาไปผึ่งลมก่อน
อันนี้ของน้องฟงนะครับ เราตั้งทิ้งไว้ เรามาดูอันที่สองนะครับ อันนี้ต้มยำ
ว้าวว้าวว้า
ว้าวโอ้ย
ว
อันนี้น่ากินอ่ะ คราวนี้เรามาดูอันที่สาม น้องฟงอดใจไม่ไหวแล้ว น้องฟงอยากชิมแล้วใช่ไหม อันนี้สุกแล้วครับ สุกพอดี อันนี้รสพริกเผา เป็นไงรสชาติ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม โหหอมมากเลยอ่ะ อันนี้เวลาเราชิมนะครับเราจะชิมไล่จากอันที่ รสชาติอ่อนไปรสชาติเข้มนะครับก็คือเราชิมจากอันจืดก่อนไปอันเผ็ด อ่ะเริ่มจากน้องฟงชิมเป็นยังไงครับ
อันนี้หวาน
อันนี้หวานเหรอ ไหนขอป้าชิมมั่ง น้ำซุปเขาหวานหอมนะครับ
ขอไปกัน
เด็กๆน่าจะชอบมีสาหร่ายโรยด้วย
ง่า
โอ้โหอร่อย ต่อมาเป็นรสพริกเผานะครับ โอ้อันนี้ เผ็ดกว่าที่คิดขอป้าชิมก่อน พริกเผาอันนี้รสชาติจะเผ็ดโดดนะครับนอกจากรสชาติเผ็ดแล้วก็จะไม่ค่อยมีรสชาติอื่นนะครับก็จะจืดๆหน่อย เผ็ดนะกินได้ใช่ไหม
ขอลองอันเล็กๆได้ไหม เผ็ดกว่าที่คิดนะเนี่ย
เผ็ดมากเลยเนาะ ต่อไปเรามาชิมต้มยำกันนะครับต้มยำ ต้มยำอันนี้ น่าจะถูกปากคนไทยนะครับรส เข้มข้นดีเปรี้ยวเผ็ด อันนี้อร่อย รสชาตินี้น่าจะขายดีสำหรับคนไทยผมชิมมาต้มยำ เหมือนมาม่าเลย
ครับ
ชิมแต่น้ำซุปอ่ะ
งำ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  เปรี้ยวๆ
ต้มยำไงเปรี้ยวเผ็ด <laughs> เด็กๆน่าจะชอบรสนี้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ก็คงไม่พ้นต้มยำเนาะ ส่วนรสพริกเผาอันนี้ ถ้าให้คะแนนก็เรียงลำดับนะครับของผมให้1ต้มยำ2ชาบูนะครับ3พริกเผา น้องพงให้คะแนนเร็ว
น้องให้คะแนนอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้
ของอันหนึ่งอันดับ1เป็นชาบูนะครับอันดับที่2เป็นต้มยำนะครับและอันดับที่3เป็นพริกเผาก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประเภทนี้นะครับก็เหมาะสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ชอบความแปลกใหม่อยากลองอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนเดินทางไม่สะดวกต้มน้ำไม่มีไมโครเวฟแล้วมีแค่น้ำเปล่าขวดเดียวเราก็สามารถทำกินได้เลยสะดวกสบายนะครับราคาก็ไม่แพง39 บาทหาซื้อได้ที่ร้านพี่ปุ๋ย <laughs> ใครคือร้านพี่ปุ๋ยวะอ้าวกินอย่างเดียวไม่สนใจกล้องเลย <laughs> อร่อยเหรอ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ฟงเฟย Channel ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ฟงเฟย Channel ทำคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย้